สวัสดีครับครับครับอยู่กับภพรักบ่าวบ่าวขี้ค้านครับมื้อนี้ มาอัดฟางเช่นเดิมครับอยู่ครับสมพงษ์พงพงกินกินหลาย นอนสายตื่นดึกครับ <laughs> ตัวนี้เว้าหลินเว้าหยอกกันครับนี่ครับ ใส่เครื่อง คูโบต้าครับอัดครับ มาแล้วครับ นี่ครับ สุดยอดครับ แน่นอนครับ มึง การอัดครับ ยอดครับ บรรยากาศดี เก็บเอียดเก็บเนียน แน่นหนาถาวรครับ เก็บให้สะอาดสะอ้านครับ คอยปั่นคอย ลำเลียงเข้าไปอัดให้แน่นๆครับมึงครับ ก้อนสุดยอดครับ หน้าก็ออกสี ออกรวมๆเนี่ยครับ นี่ครับก้อนใหญ่อยู่ครับ ก้อนขนาด สิบสามบาทครับ ราคาเป็นกันเองครับ นี่ครับ ยอด ตกปุกครับ โอ้ สุดยอด อัดแน่นนี่ลีครับแกะเกือบบ่ออกครับ แน่นหนาถาวรครับ งัวเกือบกินบ่ได้แล้วครับ แข็ง สุดยอดครับมึง ตอนนี้อัดได้หลายเติบแล้วครับ บริเวณ ที่อัดเนี่ย สุดยอด บรรยากาศดีเหลือเกินครับ อยู่กับภพรักบ่าวขี้ค้านเช่นเดิมครับ แน่นๆนี่ดีครับเนี่ยครับ มึงครับ โอ้ย มึงเสือกครับอืมดึงเกือบออกครับ แน่นหนาถาวร เอิ้นใส่บริการเฮาได้ครับ ไกลๆไปได้หมดครับ อยู่กับสมพงษ์ครับ บ่าวขี้ค้านอีกคนหนึ่งครับ ยอด เอาไปพาไปเมืองแบบไกลๆครับ อัดมึงอัดแบบไกลๆโอ้ขบวนแห้งครับโอ้ยดีท่าอัด ตกปุกครับตกปุก โอ้ย เครื่องก็งามอัดก็ดีครับ ยอดครับ เมืองหลินเมืองหัวไปครับแต่ละมือครับ ยอดสุดยอด เครื่องงามแห้งครับอัดก็ดีครับ อัดง่าย สุดยอดเลย แน่นอนแน่นอนครับ เก็บให้สะอาดสะอาดนึงครับ ซ้ำกวาดไว้เลยครับ เกลี้ยง อี ฟุบฟุบโอ้ยดึงเขาดึงเขาครับ ให้หมอเก็บให้สะอาดสะอาดครับ แน่นอนเลยดี ยอด ไม่ต้องบรรยายครับ เออ อ่อนเฟื่องก็งามครับ เน้น อ่อนเฟื่องงาม ยอดเลยครับ ตกปุกตกปุก บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องฟังครับเพราะว่า เฮ็ดงานนี่ละเอียดเรียบร้อย เฮ็ดดีเขาก็มักครับ ตกปุก มาเมืองกับ อยู่กับภพรัก บ่าวขี้ค้านครับ มามือพามาเมือง รถอัดฟางครับ ยอดอีหลี การอัดฟาง บ่ฟ้าวบ่ฟังคือเก็บงานให้ละเอียดเรียบร้อยครับ ไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องอันนี้ สุดยอดครับ ก้อนแน่นหนาถาวร โอ้ยบรรยากาศดีแฮง สุดยอด อืม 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 ก่อนฟางทั้งนั้นครับ มึงครับ โอ้ สุดยอดมึงไปแล้วก็ม่วนเพลินตาครับ อัดแน่นอัดดีครับ คลิปนี้ก็พามาเมืองการอัดฟาง ไว้ส่ำนี้ครับฝากเป็นกำลังจงกำลังใจให้กันและกันนำเด้อครับฝาก กดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ